สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดรับได้นะครับที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน ห้าหมื่น บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูพลอยสามสีประดับด้วยทับทิมเขียวส่องไพลินความยาว สามจุดแปด เซนติเมตรหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตรน้ำหนักรวม หนึ่งจุดเก้าเจ็ด กรัมราคา หกพันแปดร้อย บาทครับ ชิ้นนี้เป็นต่างหูตุ้งติ้งนะครับสวยงามนะครับมาพร้อมกับพลอยสามแบบนะครับมีทับทิมมีไพลินมีเขียวส่องนะครับ เขียวส่องนี่นะครับนี่ตรงกลางเป็นทับทิมนะครับไพลินนะครับ เขียวส่องที่เห็นเป็นสีเขียวอ่อนๆเนี่ยเป็นเขียวส่องนะครับแต่เป็นสีก้านมะลินะครับสวยงามมากนะครับ ตุ้งติ้งค่อนข้างยาวนะครับ ความยาวเขาเนี่ย สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับใส่แล้วกำลังสวยงามนะครับ หน้ากว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตรนะครับชิ้นนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับบอกก่อนนะครับทองคำเขาเนี่ยจะไม่หนานะครับ เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่สวยราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวให้เทียบขนาดดูนะครับ ให้เทียบกับขนาดเหรียญสิบนะครับ ความยาว สามจุดแปด หน้ากว้าง หนึ่งจุดหก นะครับเทียบขนาดเหรียญสิบใกล้เคียงกันนะครับ ชิ้นนี้เข็มสวยนะครับเข็มตรงนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สินค้าชิ้นนี้ทองคำไม่หนานะครับน้ำหนักเขา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด กรัมเวลาพี่ๆใช้งานพี่ๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดึงให้ดูนะครับ ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับเนื่องจากทองคำเขาไม่หนานะครับ ค่อนข้างจะแน่นหน่อยนะครับ จับลำบากนิดนึงนะครับชิ้นงานไม่ใหญ่มากนะครับ ให้ดูนี่นะครับเข็มจิ้มเขาเนี่ยสวยงามแน่นอนครับตรงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับชิ้นนี้ตรวจสอบแล้วนะครับ เข็มตรงสวยงามดีนะครับ ชิ้นนี้สามารถออกใบเซอร์ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวคิดว่าไม่จำเป็นต้องออกก็ได้นะครับเพราะว่าพลอยเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับชิ้นนี้ราคาเขาเบาอยู่แล้วนะครับ ถ้าออกใบเซอร์ด้วยก็ต้องบวกค่าใบเซอร์ไปอีกนะครับ สินค้าตรวจสอบดีทั้งสองชิ้นนะครับทั้งสองด้านนะครับว่าสวยใช้งานได้จริงนะครับ นี่นะครับด้านนี้ก็ตรงเหมือนกันนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับสวยงามดีนะครับ มาพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ ชิ้นนี้ชุบล้างได้นะครับ ออกใบเซอร์ได้นะครับ พี่ๆแจ้งเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับสำหรับใบเซอร์นะครับ สวยงามแน่นอนครับ ตุ้งติ้งสวยงามนะครับ เป็นสินค้าที่ราคาเบา แต่ใช้งานได้จริง ออกงานได้สบายนะครับ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เป็นสินค้าราคาไม่แพงมาก รบกวนที่พี่สั่งออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ส่ง Ems แบบรับประกันสินค้า มีวงเงินรับประกัน ผมเป็นผู้ออกค่ารับประกันนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือมารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลอง วันเปิดร้านแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจสินค้าชิ้นเก่าที่ลงคลิปวิดีโอไว้สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เผื่อสินค้าชิ้นนั้นจะได้อยู่นะครับ วันปิดร้าน วันหยุดร้าน สามสิบเอ็ดถึงหนึ่ง มกราคมนะครับ หลังจากนั้นส่งสินค้าลงคลิปวิดีโอตามปกตินะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอ ขอบพระคุณครับ